สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เจ๋งพากเพียร ดีขึ้นดีขึ้นในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่วัดจอมทองนะครับ จังหวัดพิษณุโลก ก็มาร่วมไว้อาลัยให้กับคุณลุงตู้นะครับ คุณบรรทูลนิยมาภานะครับ บิดา กัญชาไทยนะครับ ที่ผลักดันกัญชา เพื่อที่จะให้ประชาชนได้ปลูกกัญชากันนะฮะ ให้กันประชาชนได้เข้าถึง กัญชาในการรักษาโรค นะครับ วันนี้ก็ อยู่กับสุดานะครับ ตอนนี้นั่งทำเอกสารนะฮะ นั่งรอทำอยู่ที่โต๊ะนะ ลุงก็นอนอยู่ตรงนั้นนะฮะ นั้น ลุงนอนอยู่นั่นแหละ <laughs> นะครับ ลุงพักผ่อนแล้วนะครับ ก็การสวดอภิธรรมนะครับ ก็จะมีไปจนถึงวันที่สี่นะครับ สี่กันยายนนะครับเหลืออีกสี่วันนะครับ ก็ ขอเชิญเพื่อนๆสหายสายเขียวของเรานะครับ ถ้ารู้จักคุณลุงนะครับ ถ้าจะเดินทางมาในวันที่สามนะครับ กับ กองทัพภาคเขียวก็ได้นะครับ มีรถบัสนะครับ <laughs> แต่ไม่แน่ใจว่าต้องจองตั๋วจองตู้จอง
จองค่ะเขียนรายชื่อ
ใช่ไหมต้องลองโทรไป
จอง ที่นะเดี่ยวนะ
สอบถามที่นาเดี่ยวนะครับนาเดี่ยวก็ จะมีรถ ออกมา หรือจะ มาในวัน ในวันเขาเรียกฌาปนกิจ นะฮะ ก็คือวันที่ห้านะครับ แต่อยากให้มาวันที่สี่ เพราะว่าวันที่สี่เนี่ยจะมีคอนเสิร์ตพรรคเขียวนะครับ มาโชว์ทำการแสดงนะฮะ ในงานครั้งนี้ด้วย นะครับ ก็ สำหรับมาคุยกันดีกว่านะฮะ เรื่องของคุณลุงลุงตู้นะฮะ ก็ หลังจาก มันเป็นเรื่องที่ตกใจนะฮะ ตกใจ เมื่อ วันนั้นนะฮะ วันที่ยี่สิบแปดนะครับ ลุงได้โทรหาตอนเจ็ดโมงเช้านะฮะ โทรมา เรื่อง วันที่สองก็คือวันพรุ่งนี้ต้องไปประชุมบอกให้พาพาผู้ป่วยไปประชุมด้วยนะครับ แต่ โทรช่วงเช้าช่วงเย็น ได้ข่าวก็เลย เสียใจเลยว่าลุงหัวใจล้มเหลว นะครับ ก็ เสียชีวิตไป นะครับ แต่เรื่องราวของลุงเนี่ยก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ นโยบายของพรรคเนี่ยลุงก็ นะฮะให้หารายชื่อก่อตั้งพรรคเราก็ต้องหารายชื่อต่อไป แล้วก็ยังรวมไปถึง พรบพืชเสพติดให้คุณนะครับที่เรายื่นไปแล้วแล้วเขาตีกลับมาบอกว่ามันซ้ำนะครับประมาณห้าร้อยรายชื่อก็ต้องเอาหาเพิ่มเข้าไปนะครับให้มันครบนะฮะ ก็ <laughs> เดินต่อครับไม่หยุดนะฮะเรื่องกัญชาทางการ แพทย์ด้วยแล้วก็เรื่องกัญชาประชาชนก็ต้องได้ปลูกด้วยนะฮะเรื่องปลดล็อกกัญชาก็ต้องปลดล็อกนะฮะ <laughs> ก็คือถอดกัญชาออกจากยาเสพติดนะครับ ก็เราก็ต้องทำไปตาม ตามอ่าเขาเรียกอะไรตามท่าน ด็อกเตอร์ อ่า ธีรพงศ์นะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักกันนี่แหละนะครับแต่ แต่ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่มีลุงตู้แล้วก็ เรื่องราวทั้งหมดก็ต้องยกไปให้กับลูกชายของลุงตู้ก็คือน้องต้นน้ำนะครับที่จะสานต่อเรื่องราวของ เรื่องไทยรักกันนะครับที่ลุงตู้เขา <laughs> ตั้งพรรคขึ้นมาแล้วก็คือ ตั้งทำให้สำเร็จถ้าเกิดมีการยุบพรรคอะไรขึ้นมาก็ พรรคนี้ก็จะได้มีการเลือกตั้งจะได้มีชื่อว่าไทยรักกันเนี่ยเข้าไปให้ประชาชนเลือกนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับประชาชนว่าจะถอด อยากจะถอดกัญชาออกจากยาเสพติดเหมือนที่ลุงตั้งใจไว้ไหมนะครับเพราะ คุณลุงเพียงคนเดียวทำไม่ได้ฉะนั้นมันต้องใช้สมาชิกทั้งประเทศนะกันในการถอด กัญชาออกจากยาเสพติดนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งแล้วก็เรื่องที่ ละเอียดอ่อนนะครับเป็นเรื่องของการเมืองแต่ที่บอกลึกซึ้งก็เพราะว่าเราไม่ไปยุ่งกับการเมืองในสีของคนอื่นนะฮะเราเราเปิดเลยว่าเราเป็นสีเขียวโดยตรงนะครับก็คือเรื่องของกัญชานะครับฉะนั้นเราไม่ไปยุ่งกับ กับแดงกับเหลืองกับทุกๆเรื่องละกันนะฮะ นะฮะเราฉากจะใช้กัญชาเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจนะฮะกลัวจะเอาเรื่อง นู้นเรื่องนี้ไปโยงใหญ่แล้วเดี๋ยวจะ กลายเป็นมั่วไปหมดนะครับก็เลยคิดว่า ทางหัวหน้าพรรคเขาก็เลยคิดว่าเราไม่ไปยุ่งกับใคร นะครับทำเรื่องกัญชาของเราอย่างเดียวนะครับ ก็นั่นแหละฮะฝากบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันละกันนะครับช่วยช่วยแชร์กันออกไปนะครับช่วยกันรำลึกถึงเรื่องราวคำสอนของลุงตู้นะครับที่ เคยสอนเอาไว้นะครับอย่างเช่นลุงเคยบอกเอาไว้เรื่อง คีโมฉายแสงนะครับว่า ถ้าเลือกได้นะฮะอย่าไปคีโมฉายแสง นะครับให้ลองมาใช้กัญชาดูก่อนนะครับถ้าใช้เราไม่ได้ผลยังไงไม่ดีขึ้นหรือยังไงก็ให้ไป ลอง คีโมฉายแสงได้เลยนะครับจริงๆเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของคนป่วยเลยนะครับ จง จำกฎหมายข้อนี้ไว้นะครับหมอแค่ให้คำแนะนำเท่านั้นฉะนั้นหมอจะรู้แค่ว่า สิ่งที่เขาเรียนรู้มาฉะนั้นสิ่งที่หมอเรียนรู้มากัญชาเป็นยาเสพติดซึ่งก็จริงทุกวันนี้กัญชาก็ยังเป็นยาเสพติดหมอจะใช้คำนี้ทันที ฉะนั้นหมอก็จะแนะนำไปในทางที่มันถูกต้องก็คือไม่ใช่ยาเสพติดก็คือคีโมฉายแสงนั่นเอง นะฮะคีโมก็คือการให้ ยาที่เป็นน้ำหรือเม็ดอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งมันจะ ฆ่าเซลล์มะเร็งนะฮะแต่ในทางกลับกันมันก็จะสร้างฆ่าเซลล์ที่มันเป็นเซลล์ที่มันดีๆด้วยแหละ รวมกันก็คือ การฉายแสงคีโมเป็นเพียงแค่การยืด อายุเวลาครั้งสุดท้าย นะฮะให้กับผู้ป่วยแต่มันก็ขึ้น อยู่กับผู้ป่วยจะทนทาน กับเคมีได้มากน้อยเพียงใดบางรายก็ทนได้บางคนก็อยู่กับเคมีได้ใช้ควบคู่กัญชาได้บางคนรับเคมีไม่ได้เลย นะครับบางคนก็ กลัวที่จะใช้กัญชา <laughs> ไม่กล้าที่จะใช้กัญชา นะฮะ ก็นะฮะเป็นไปตาม ความรู้ความคิดของ ของของมนุษย์เราแล้วกันนะครับในเมื่อมนุษย์เรา เปิดอิสระเสรีทางความคิด ความคิดเขาไปรู้อะไรมาก็ต้อง ต้อง ใช้ความรู้ที่เขา ศึกษามาแหละประมาณนี้แหละฮะนะฮะแต่นี่แหละสิ่งที่บอกกันเคมีฉายแสงนะครับ ส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์นะครับก็คือจะเสียชีวิตซะส่วนใหญ่เลยน้อยคนมากที่จะ ก็น้อยอ่ะนะฮะจากสถิติวันวันหนึ่งก็เฉพาะคนตายจากมะเร็งก็สองร้อยกว่าคนเดือนหนึ่งก็ แปด หมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นต่อปีอะฮะ ก็คือโอ้โหคนเป็นมะเร็ง ตายเยอะนะฮะ <laughs> นะฮะจนเป็นสถิติอย่างของทางวัดจอมทองนะครับรวมสถิติที่เข้ามาทำการรักษาที่ลงเป็นบันทึกนะครับก็สองร้อยกว่ารายเกือบสามร้อยรายนะครับแต่เสียชีวิตไปเนี่ยก็ สามสิบกว่าเกือบสี่สิบรายฉะนั้นก็ตีเป็น ร้อยคนเนี่ยจะเสียชีวิตสักสิบคนนะครับแต่ร้อยคนเนี่ยถ้าไม่มาใช้กัญชาเลยก็คือจะเสียชีวิตทั้งหมด เข้าใจใช่ไหมฮะนี่คือสถิติของเราที่ที่ลุงตู้เปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้นะฮะก็ที่มีผู้ป่วยเข้ามาทำการรักษาที่วัดจอมทองแห่งนี้นะครับแล้วก็ขอบอกไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วกันนะครับช่วยกันแชร์ๆต่อกันไปถ้ามีญาติคนไหนป่วยติดเตียงแล้วอยากทำการรักษาโดยใช้น้ำมันกัญชานะครับก็ลองให้ลองมาติดต่อที่ทางวัดนะครับตอนนี้ทางวัดเนี่ยนะครับ ก็ให้ผู้ป่วยเข้ามารักษาฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับเพียงแต่ เอาญาติมาดูแลด้วยเท่านั้นนะฮะเพราะว่าที่เรา ทำกันตลอดมาก็คือ ให้ผู้ป่วยดูแลกันเองแล้วก็เราก็ถ่ายทอดความรู้การใช้น้ำมันการใช้ กัญชายังไงให้มันถูกต้องนะครับนี่แหละก็สานต่อกันต่อไปครับก็ต้องมาช่วยคุณลุงดูแลผู้ป่วยกันที่นี่นะครับวัดจอมทองแห่งนี้ นะครับก็เดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวจะเปิดเป็นทางการเป็นมีอนามัยนะครับเป็นทางการแน่นอนนะครับก็เพิ่งให้หลวงพ่อเซ็นหนังสือแล้วเดี๋ยวเราก็ไปยื่นที่สาธารณสุขแล้วเดี๋ยวสาธารณสุขก็จะเดินเรื่องนู่นนี่นั่นเดี๋ยวหนังสือก็ออกมาคลินิก คลินิกแพทย์แผนไทยวัดจอมทองก็จะเปิดเป็น เป็นอ่าเขาเรียกทางการนะฮะ เปิดแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังใช้ระบบวิสาหกิจชุมชนอยู่นะครับก็คือมีโรงเรือนมีอะไรปลูกแล้วก็เอาอ่ากัญชามาทำยาให้ป่วยใช้นี่แหละครับถึงบอกว่ารักษาฟรี กัญชาเป็นยาเสพติดห้ามซื้อขาย นะครับแต่ก็คือเอากระบวนการปลูกเองให้ผู้ป่วยใช้เองหายเองนี่แหละครับ นะนะครับก็ให้รู้กันทั่ว นะครับอ่ะก็มาร่วมไว้อาลัยกับคุณลุงตู้กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับก็จะมาทำคลิปที่นี่จน นั่นแหละฮะวัน วันวันเผานะครับก็อยู่ยาวเลยครับแล้วก็จะไปลอยอังคารในวันที่แปดเอ้ยใช่ไหมอ่ะวันที่แปดกันยานะครับที่ สัตหีบจังหวัดชลบุรี
เขารหัสไปรษณีย์
อ่าครับผมโอเคครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
เอารหัสไปรษณีย์